พูดถึงซัมเมอร์แบบนี้หลายท่านนึกถึงทะเลใช่ไหมคะชัยพรนำเสนอด้วยความภาคภูมิใจเพราะไปเกาะกระดานจังหวัดตรังมาตอนไปถ่ายทำ
ครับ
อืม
เทปพิเศษ
แล้วเห็นว่าที่นี่เขาติดอันดับโลกด้วยเนี่ย
ใช
ใช่ค่ะเกาะกระดานคว้าอันดับหนึ่งของโลกไป
่
อืม
ครองในปีนี้นะคะกับติดอันดับชายหาดที่สวยที่สุดในโลกค่ะ
ว้าว
จากเว็บไซต์ World Beach Guide ค่ะจัดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2023 ชายหาดจากประเทศไทยติดถึง 5 แห่ง แล้วอันดับหนึ่งของโลกคือเกาะกระดานจังหวัดตรังค่ะ
แหม
เกาะกระดานเป็นเกาะที่มีชายหาดสวยที่สุดของทะเลตรังตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังเนื้อที่ 600 ไร่แบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือส่วนของเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมและส่วนของเอกชน ตัวเกาะอยู่ทางด้านตะวันตกของเกาะมุกและเกาะลิบงค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากปากเมงประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีหรือจากท่าเรือควนตุ้งกูนะคะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าท่าเรือเกาะมุกใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาทีค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังอยู่ห่างจากทางใต้ของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ใกล้เกาะพีพีด้วยนะคะเพียงประมาณ 2-3 ชั่วโมงด้วยความที่เกาะนี้อยู่ไกลจากชายฝั่งก็เลยเป็นเกาะที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติค่ะมีทั้งชายหาดทรายขาวละเอียดน้ำทะเลใสจนมองเห็นแนวปะการังแล้วก็เป็นปะการังน้ำตื้นนะคะมีทั้งแนวยาวมีทั้งปะการังสมองปะการังเขากวางปะการังอ่อนหนามแดงพอมีคนดำน้ำเนี่ยก็จะเห็นว่ามีฝูงปลาหลากหลายสายพันธุ์และถือว่าที่นี่เป็นชายหาดที่เงียบสงบค่ะไม่มีผู้คนพลุกพล่านจึงถูกจัดเป็นสถานที่จัดงานวิวาห์ใต้สมุทรของจังหวัดตรังด้วย
นอกจากเกาะกระดานจังหวัดตรังใน list 100 หาดที่ดีที่สุดในโลกโดย World Beach Guide แล้วเนี่ยยังมีหาดจากประเทศไทยอีก 4 แห่ง 4 ที่ติดอันดับด้วยนะคุณผู้ชม ได้แก่อันดับ 9 ครับ หาดไร่เลของจังหวัดกระบี่อันดับ 18 ครับ หาดฟรีดอมนะครับหรือ Freedom Beach ของจังหวัดภูเก็ต อันดับ 21 แหลมหาดเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงา และอันดับที่ 44 อ่าวตะโนดเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีอ้าวเห็นสวยๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวคนแห่ไปเที่ยวกันอ่ะ
อืม อ
ค่ะ
ช่วยกันดูแลความสะอาดด้วยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
า ใช่
ใช่ค่ะ
สำคัญมาก
ไม่ใช่ไปแล้วเดี๋ยวแบบช้ำ
ค่ะ
อืม
ชีช้ำกะหล่ำปลี
แล้วช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการจะไปเที่ยวเกาะกระดานนะคะจริงๆก็คือช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นหน้ามรสุมคุณผู้ชม
ครับ
คือฟ้าใสสวยและแบบไม่ต้องง้อฟิลเตอร์เลยอันนี้ชัยพรยืนยันแล้วเขาก็จะมีโปรแกรมเที่ยวเกาะ4เกาะ
อืม
เออ
ก็จะมีเกาะมุกนะคะมีเกาะแหวนเกาะเชือกเกาะ
อืม
ครับ
ม้าอะไรแบบนี้นะคะก็เที่ยวกัน
อืม
อ้าว
อยู่ในทริปไปเลย1วัน4เกาะไปเลย
ใครไปเที่ยวก็ถ่ายรูปมาฝากพวกเราหน่อยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่น่ใดอย่าลืมรักษาความสะอาดในที่ที่เราไปเที่ยวด้วยนะครับ
ดีนะ ใช อื